ครับ ผมอาจารย์สนองเอกสิทธิ์จากจุฬาครับวันนี้มาเป็นสวมหมวกเป็นผู้ทรงคุณวุฒิของวช มาติดตามโครงการความก้าวหน้าของโดรนแปลอักษรนะครับที่จังหวัดตาก ก็มาได้เห็นความสำเร็จมี demonstration ในงานก็มี นักเรียนนักศึกษาจากภาคเหนือตอนล่างนะครับมา อบรมเพื่อเพิ่มศักยภาพหรือว่าเรียนรู้การใช้โดรนในการประยุกต์ในงานต่างๆนะครับ เริ่มต้นเนี้ยก็จะเป็นเรื่องของการแปลอักษร ก็อาจารย์พิสิทธิ์ก็ได้ให้ความรู้พื้นฐานในการ เขียนเขียนโค้ดในการบังคับโดรน ซึ่งผมเห็นว่ามันเป็นงานพื้นฐาน สำหรับบุคลากรที่จบไปจากน้องๆที่จบจากโครงการนี้ก็เห็นหลายคนมีความก้าวหน้ามีการทำธุรกิจต่อยอดของตัวเองที่ใช้ศักยภาพเรื่องโดรนใช้ความรู้เรื่องโดรนเนี่ยไปทำธุรกิจนะครับเช่นการถ่ายภาพการรับจ้างในการถ่ายภาพงานต่างๆนะครับผมก็เชื่อว่าโครงการนี้จะมีการต่อยอดในอนาคตต่อไปอีกเพราะว่าการเขียน แปลอักษรมันเป็นงานพื้นฐานนะครับแต่ว่างานต่อไปในอนาคตเนี่ยจะเช่นเรื่องของการกู้ภัย การช่วยเหลือผู้ประสบภัยหรือแม้กระทั่งในภาวะ แผ่นดินไหวหรือว่าไฟป่าเนี่ย การใช้โดรนในการติดตามหรือช่วยเหลือผู้ประสบภัยเนี่ยจะเป็นมิติหนึ่งที่ทำให้เข้าถึงผู้ประสบภัยได้งานได้เร็วขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นงานนี้ เป็นงานพื้นฐานงานสร้างคนงานพัฒนาคนและงานเพิ่มศักยภาพซึ่งวช.ก็เป็นหน่วยงานให้ทุน อย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็คิดว่าโครงการแบบนี้เป็นโครงการที่เป็นประโยชน์เรื่องของการสร้าง องค์ความรู้ สร้างบุคลากรพื้นฐานในการที่จะไปต่อยอดให้เป็นเทคโนโลยีที่มันก้าวหน้ามากขึ้นครับ เป็นโครงการที่ประสบความสำเร็จมากครับขอบคุณครับ